สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แกงส้มใส่ปลาน้ำแข็งกันนะคะ ส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ 1 ซองค่ะ เครื่องแกงส้มโดยเฉพาะค่ะ คนคนคนให้ละลายกับน้ำค่ะ ปิดฝาค่ะ รอให้น้ำเดือดได้ที่แล้ว ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ ใส่ปลาลงไปค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าปลาของเราจะสุกค่ะ ตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้ว เติมผักลงไปค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ชิมดูนะคะ รสชาติจืดไป เติมเกลือ น้ำปลา คนทุกอย่างให้เข้ากัน ชิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้แกงของเราก็รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ ต้มจนกว่าผักของเราจะสุกค่ะ เช็คดูค่ะ ตอนนี้ผักของเราได้สุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงเราค่ะ ปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ